สวัสดีทุกคน เช้านี้เราจะมาตลาดเช้ากันนะคะ นี่ตลาดเช้าหมู่บ้านนะ หมู่บ้านฟอราวิวมีตลาดเช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะไปซื้ออะไร
ที่ตลาดสดของเราก็จะมีร้านทุกอย่างเลยนะคะ วันหลังเนี่ยจะพาไปชมตลาดกัน แต่ว่าวันนี้เราขอไปซื้อผักก่อน ร้านขายผักเราจะมีอยู่สองร้าน ร้านแรกเนี่ยโหผักคื่นฉ่ายหมดพอดีเลย งั้นเราไปดูร้านที่สองกันดีกว่า อืม ร้านที่สองผักเยอะจัง สดๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรามาเลือกคื่นฉ่ายกันดีกว่า คื่นฉ่ายก็สดดี การเลือกเราจะเลือกผัก ต้นคื่นฉ่ายที่สดแล้วก็มีรากติดมาด้วยเนาะ เพื่อที่จะให้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะเอามาปักชำได้ง่าย รากก็จะติดง่ายนะคะ ได้และเราจะได้ คื่นฉ่ายเลือกไว้สองกรัม เดี๋ยวเราไปจ่ายตังกัน กรัมละสิบบาท สองกรัมยี่สิบ หลังจากที่เราซื้อคื่นฉ่ายมาแล้วนะคะ เราก็จะนำต้นคื่นฉ่ายเนี่ยมาแช่ในน้ำ เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมันมันถูกต้นของคื่นฉ่ายเนี่ยดูดขึ้นไป แล้วก็รากแข็งแรงต้นตั้งตรงนะคะ เพื่อที่จะเวลาที่เราเอาไป ตัดชำเราเอาไปชำเนี่ยมันก็จะทำให้ติดง่ายนะคะ ระยะเวลาในการแช่เนี่ยมันก็จะประมาณครึ่งวันหรือว่าหนึ่งคืนน่ะก็ลองดูว่าถ้าต้นมันตั้งตรงแข็งแรงก็สามารถที่นำไปปักชำต่อได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการตัดแต่ง เราก็จะนำเอาต้นที่แช่น้ำเรียบร้อยเนี่ยมาตัดแต่งเอากิ่งที่แข็งแรงแข็งแรงไว้ แล้วก็กิ่งที่แบบว่าใบเหลืองหรือว่าเหี่ยวเนี่ยเราก็จะเอาออก เราก็จะตัดออกนะคะ ให้เหลือเฉพาะ ใบที่แข็งแรงเนาะ เราก็จะได้ไป เวลาไปปลูกมันก็จะไม่ไม่เหี่ยวนะคะ บางต้นเนี่ยมันถ้ามันเหี่ยวเยอะเนี่ยเราก็จะตัดแต่งเหลือจะเฉพาะยอดนะคะ แต่เราอย่าไปตัด ส่วนใหญ่ก็จะไม่ตัดหมด เพราะว่าถ้าตัดหมดเนี่ยบางทีมันเนาะเราเวลาที่เราไปปลูกเนี่ยเราก็จะกินไปเรื่อยๆได้ แต่ถ้าเกิดเราตัดหมดเนี่ยมันต้องรอให้มันงอกใหม่นะคะ อันเนี้ยเราก็เป็นเทคนิคว่าเวลาที่เราเอาไว้กินยาวๆนานๆเนี่ยเราก็จะตัดไม่ให้หมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาปักชำในกระถางนะคะ โดยที่เราจะใช้ดินที่ขายเป็นถุงๆในท้องตลาดทั่วๆไปอะค่ะ เทลงไปในกระถางแล้วเราก็จะนำเอาต้นขึ้นช่ายที่เราตัดแต่งเมื่อกี้เนี่ยค่ะ มาปักชำโดยเว้นระยะห่างเล็กน้อยนะคะ โดย เราก็จะเอาดินขึ้นแล้วก็เอา ต้นเอารากเนี่ยค่ะเข้าไปลงไปลงไปในดินสักพอประมาณนะคะ แล้วก็ต้องบีบให้ต้นมันแน่นๆสักหน่อยนึง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอรดน้ำเนี่ยมันก็จะโอนเอ็นได้นะ ก็ต้องบีบตรงตรงต้นตรงรากด้วยอะค่ะ เรามาดูกันว่าต้นที่เราปลูกเมื่อวานจะเป็นยังไงนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสภาพต้นที่เราปลูกไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็ยังแข็งแรงตั้งตรงดีสวยงาม ก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติม ถ้าใครไม่อยากรดน้ำทุกวันนะคะ เราก็จะมีกระถางที่มันเป็นจานรองอะค่ะ มารองกระถางเรา แล้วก็ให้น้ำมันขังลง เราจะเทน้ำขังเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยสามารถจะดูดน้ำขึ้นไปได้ตลอดนะ เพื่อที่จะให้มันเกิดความชุ่มชื้นตลอดเวลา ต้นไม้ก็จะมีน้ำกินตลอดนะคะ หรือบางคนอาจจะใส่ปุ๋ยลงไปก็ได้ ซึ่งมันก็จะช่วยให้ต้นสวยงาม แล้วก็สามารถเก็บกินได้ยาวนะคะ เราก็ ขอแบ่งปันในส่วนของเพื่อนๆนะคะ ที่จะมีสวนครัวเล็กๆไว้กิน แล้วก็เวลาที่เราซื้อผักจากตลาดเนี่ยกินไม่หมด ก็จะสามารถทำแบบนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมผักชีหรือว่าขึ้นช่ายนะคะ ก็สามารถไปต่อยอดได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมีอะไรดีๆมาฝาก เพื่อนๆ เพื่อที่จะแบ่งปันความรู้กันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ